สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณมารู้จักกับการ ใช้งาน Vivo V five Plus นะฮะ ฟีเจอร์หลักๆก็คือกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าจะมี ความสามารถในการถ่ายภาพด้วยเลนส์คู่นะฮะ ก็คือ ยี่สิบ เมกะพิกเซล บวก แปด เมกะพิกเซล นะฮะ ทีนี้เนี่ยการถ่ายภาพด้วยเลนส์คู่เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะถ่ายเซลฟี่ใช่ไหมฮะ กล้องหน้า แต่ว่าเซลฟี่กล้องหน้าตัวนี้เนี่ยใช้กล้องหน้าในการถ่ายภาพทั่วไปได้นะฮะ แทนกล้องหลังได้เลยนะครับ โดยภาพนี้เนี่ยก็เป็นการใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับ แล้วก็เป็นการกลับภาพนะฮะ ซ้ายซ้ายขวานะฮะ ก็ทำให้ด้านหลังเป็น เบลอนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นภาพที่คมชัดนะฮะ อ่า อันนี้จะเป็นโหมด bokeh นะฮะ ซึ่งจะเป็นโหมดที่เราใช้ถ่ายภาพด้วยกล้องหน้านะฮะ สำหรับโหมดนี้นะฮะ ทำให้เรา เนรมิตกล้องหน้าเพื่อถ่ายภาพได้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะฮะ การแจ้งเตือนนะครับ มาดูการแจ้งเตือนนะครับ Facebook ไลน์ นะครับ Twitter ยังไม่มีอะไรนะฮะ ก็หลักๆก็จะเป็น Facebook แล้วก็ ไลน์ ที่แจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ บอกว่าอยากจะได้การแจ้งเตือนของแอปนะฮะ เวลามี notification ต่างๆนะ แล้วก็จะมีในส่วนของการรองรับการใช้งานสองซิมนะฮะ อันนี้สังเกตได้ว่ามันจะเป็น สี่จี กับ สามจี นะฮะ อ่า ตอนนี้เปิด Hotspot อยู่ด้วยนะ อ่า เรา ดูตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น Wi-Fi Hotspot ใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้เรามาดูตัว ส่วนต่างๆนะครับ อ่า อย่างเช่น Hotspot ตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ กำหนด Connection ได้นะครับ ทั้งหมด แปด Connection ด้วยกัน นะฮะ อ่า จะให้เชื่อมต่อกับ อ่า อุปกรณ์ได้กี่อุปกรณ์นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ อ่า แล้วก็ สามารถกำหนดได้ด้วย อันนี้คือ one time sharing limit นะครับ ก็จะเป็น unlimit ยี่สิบ เมก สามสิบ เมก ห้าสิบ เมก หนึ่งร้อย เมก นะครับ หรือว่า เลือกได้เองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยเมกะไบต์นะ อันนี้คือส่วนของการปล่อย Wi-Fi Hotspot เนาะ สี่จี กับ สามจี นะฮะ ก็จะเป็น Data นะครับ สำหรับซิมหนึ่งเนี่ย เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็น สี่จี สามจี สามจี only สองจี only นะ อ่า ก็จะเลือกได้ แต่สำหรับซิมสองนะฮะ ซิมสองก็ จะไม่มีให้เลือกเนาะ ว่าเป็น สี่จี สามจี แต่ว่าบนนี้ ก็จะแสดงเป็น สามจี นั่นเอง การใช้งาน นี่เลย Micro ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็รองรับ Fast Charge ด้วยนะ Fast Charge เนี่ยเราดูที่ตัวแบตเตอรี่เนาะ แบตเตอรี่เนี่ยผมใช้งานได้ประมาณวันหนึ่งเนาะ อ่า มันจะมีตัวนี้ด้วยนะครับ เขาบอกว่า Dual Engine Quick Charge นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้า Enable ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ Original Charger ในการชาร์จได้เร็วขึ้นนะฮะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้ว Fast Charge ปกติจะต้องใช้เป็น ตัวอะแดปเตอร์เนาะที่เป็น Fast Charge นะฮะ รองรับทั้งอะแดปเตอร์แล้วก็สายเนาะที่เป็น Fast Charge แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็น Double Engine นะครับ เขาเรียกว่า Dual Engine Quick Charge นั่นเอง อ่า ตัวนี้คือ Global Eye Protection นะฮะ ให้ดู อันนี้คือว่า ทำให้หน้าจอเราถนอมสายตามากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการ Capture หน้าจอนี่เลย ตัวนี้ Capture หน้าจอนะครับ ก็จะมี Screen Recording นะฮะ ลอง Screenshot นะฮะ แล้วก็ Capture หน้าจอเป็นสี่เหลี่ยม หรือว่า Funny นะฮะ ก็เลือกได้นะ อันนี้ อันนี้ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นรูปหัวใจแล้วนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะได้การ Capture หน้าจอแบบนี้ กด save ได้เลยนะฮะ อ่า เราก็ save แล้วเนาะ ก็พร้อมที่ทำการแชร์ เรื่องความปลอดภัยก็จะมีเรื่องของ Fingerprint นะครับ อ่า ถ้าตัวนี้เนี่ย ปกติจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราเอามือวางปุ๊บ อันนี้คือการ ปลดล็อกหน้าจอด้วยลายนิ้วมือนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดเซลฟี่นะ อันนี้นะ อ่า เห็นไหม มันจะมี bokeh ใช่ไหมฮะ ตัวนี้จะมีอันนี้ด้วย อ่า มี แสง ซับไลท์ให้ตรงนี้นะฮะ เขาเรียกว่า Fill Lighting นะ อ่า ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือเราเปิดจุกอยู่นะฮะ อ่า เราก็เปิดให้ อ่า YouTube ก็ได้ YouTube ก็ให้เป็น Hi-Fi ก็ได้ นะฮะ เราเปิดจุกได้เลยดีกว่า
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอม
อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ระบบเสียง Hi-Fi แสดง status bar นะครับ ตัว status bar เนี่ยก็คือด้านบนนะฮะ ตัวนี้ เห็นไหมฮะ ก็จะมี เป็นอันนี้เนาะ สี่จี สามจี นะฮะ อ่า แล้วก็จะมีส่วนของสัญลักษณ์การ ส่งผ่านข้อมูลนี่ สี่จี นะฮะ อ่า Display Network Speed นะครับ อ่า ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะครับ อ่า Network Speed อ่ะ ไอคอนนะ Data Usage อ่ะ เปิดทั้งหมดเลยนะ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการ Preview นะฮะ Preview ก็คือเวลามี noti นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะฮะ อ่า หรือว่าอันนี้ก็จะ no preview ก็แล้วแต่เราเลือกนะครับว่าอยากจะให้มันแสดง notification แบบไหนสำหรับ Vivo V five Plus นะฮะ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ นี่ใช้งานมาหลายวันเหมือนกันนะฮะ ก็ประทับใจตัวนี้นะฮะ ในเรื่องของกล้องหน้า แล้วก็ fingerprint นะ แล้วก็การใช้งานต่างๆก็ลื่นไหลนะครับ รวดเร็วทันใจดี อันนี้ถือว่าครบครันแล้วก็ครอบคลุมมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ Vivo V five Plus ขอบคุณครับ